เป็นเด็กไทยทั้งที มนทินไม่มีให้มองมน
ธง
ร้องเพลงเตือนใจทุกคนเติบโตคุณเป็นคนอย่างไร
ไทยส วัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณครูทุกท่าน เพื่อนเพื่อนและน้องน้อง วันนี้เราเป็นตัวแทนระดับชั้นอนุบาล 3/2 วันนี้จะมานำเสนอภาษาไทย สุภาษิตคำพังเพยคำว่า ดินพอกหางหมูครับ
ดินพอกหางหมู หมายถึง นิสัยที่ชอบปล่อยให้งานค้างสะสม ผัดวันประกันพรุ่ง เกียจคร้านไม่ยอมทำให้สิ่งนั้นสำเร็จเสร็จสิ้นโดยเร็ว จนในที่สุด งานต่างๆก็สะสมพอกพูนขึ้น จนยากที่จะสะสางให้เสร็จได้โดยง่าย ยกตัวอย่างเช่น แม่บอกลูกให้รีบทำการบ้านที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จวันต่อวัน อย่าปล่อยไว้ให้เป็นดินพอกหางหมู เพราะเมื่อถึงเวลาที่จะต้องส่งงานจะทำไม่ทัน สำหรับวันนี้ ขอจบการนำเสนอภาษาไทยวรรณคำไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ 1 2 3 โชคชัยขอบสวัสดีค่ะ